ตอนแรกเราคุยกับพนักงานสอบสวนนะครับท่านก็ เตรียม สิ่งของมาให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมก็ให้เอาหุ่นนะครับมาใช้ในการจำลองนะครับเราไม่แน่ใจว่าจะใช้คนได้หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวต้องมีการคือทางพนักงานสอบสวนแจ้งว่าจะใช้ คนในนี้เป็นคนจำลองนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะใช้หุ่นมากกว่าเดี๋ยวลองประชุมกันอีกในในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ก็คือมีความพร้อมในเรื่องของคนและหุ่นที่มีการเตรียมมา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่คราวนี้ในการจำลองเนี่ยจะจำลองเรื่องอะไร
อ๋อจำลองเหตุการณ์ดูว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่
กรณีอะไร
ใช่ครับในกรณีที่ใช้ผ้า ประมาณเมตรหนึ่งนะครับจากจุดที่ เราพบในวันที่เราเข้ามาตรวจครับ
อืมซึ่งไอ้หุ่นหรือว่าคนเนี่ยมันต้องไซส์เดียวกับท่านผู้กำกับโจ้ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
รวมถึงน้ำหนักด้วยไหมครับ
ใช่ครับทั้งถ้าเป็นถ้าเป็นคนหรือหุ่นมันก็ต้องเป็นไซส์เดียวกันครับน้ำหนักด้วยครับน้ำหนักก็ก็มีมีผลต่อการทิ้งตัวลงมาครับท่านผู้ช่วยผบ.ท่านสั่งการว่า
อ่า
เป็นคดีสำคัญนะครับและคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ พี่น้องประชาชนสิ้นข้อสงสัยครับ
อืม
ฐานก็เราก็เก็บไปในวันแรกเรียบร้อยครับจริงๆแล้วพิสูจน์หลักฐานกลางเองนะครับก็ทำการเก็บพยานหลักฐานในวันแรกสมบูรณ์นะครับเท่าที่ผมตรวจสอบจากการที่เอาวัตถุพยานไปทำการตรวจสอบนะครับก็ การเก็บพยานหลักฐานในวันแรกสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ
โดย